คู่ที่สองในค่ำคืนนี้ลีลามวยไทยครบเครื่องวงในแกร่งแข้งหนักหมัดคม
มาดูคู่ต่อไปนะครับคู่นี้ ชกกันในพิกัดหกสิบกิโลกรัมนะครับวันนั้นเป็นมวยรอบ
ยี่สิบเอ็ดปีเท่านั้นนะครับสามสิบเอ็ดไฟยี่สิบห้า ชัยชนะนะครับในมุมน้ำเงินขอต้อนรับนักชกจากตุรกีคาริมมอร์คา
นักมวยจากตุรกีครับเคริมมอคอก
เบอร์สองครับมวยบูดุดันแข้งหนักนะครับขอต้อนรับนักชกในมุมแดงดาวนภาสสต้อยแปดริ้ว
เจ็ดสิบนะครับ
เดินเบียดเข้าหาก่อนเลยนะครับเคริมมอคอกครับ แม่กระโดดต่อยครับ ดาวนภาทักด้วยแข้งซ้าย
พงศักดิ์ไปละม่อมครับบนเวทีครับพี่ตู่ทำหน้าที่นะครับ
ประเภทจอมเก่าเชิงสูงเลยครับสำหรับดาวนภาครับ วันนี้มาเจอกับขาลุยอย่างเคริมมอคอก
อืมกล้าเปิดเกมครับเคริม จากตุรกี ดับเบิลยู เอ็ม ซี ละไมมวยไทยนะครับ จากโน่นครับสุราษฎร์นะครับ
มีโยกหลอกเลยนะครับดาวนภาดูครับมั่นใจเลยครับ วางแข้งซ้ายแม่แต่หาได้ระคายผิวของเคริมไม่ครับ บอกว่ามันเจ็บๆปวดๆดีครับสนุกเข้าไปเจอศอก
ต้องระวังครับดาวนภานี่ครบเครื่องนะครับ แต่ว่ายังเปิดเกม ถอยหลังอยู่นะครับ โอ้ยยัดแต่ละดอก
โอ้โหลุยกาทิ้งหมัดน็อกเต็มที่เลยครับเคริม มาดูวงในครับ ดูการไล่แขนชิงตีก่อนครับ แม่ขณะที่ดาวนภานี่แต่งตัวนานไปนิดนึงครับ
สายหน้าดีดไปด้วยครับดาวนภา ซ้ายดีดเอาครับเคริมก็เดินก็หลุดโอ้โห
โอ้โห
เต็มกลางหลังเลยครับ
แม่เตะลูกโทษครับลูกนี้ เอาไปรัดในครับชวนทะเลาะวงในนะครับเคริม โอ้โหขยันจริงๆครับ ออกอาวุธไม่หยุดครับวงในนี่ตีไม่หยุด นี่แหละครับแม่มวยไทยในฝันแล้วครับออกอาวุธกันแบบนี้ครับ เดินหน้าออกอาวุธสาดอาวุธกัน
อืมสลับหักศอกนะครับ ตบด้วยขวาสับด้วยขวาครับ แม่นานๆจะเห็นลูกนี้บ้างครับ
ขยันจริงๆครับนักมวยจากตุรกี
ออกอาวุธก็ต้องมีน้ำหนักนะครับมวยไทยครับ ขยันออกก็ต้องมีน้ำหนักเยอะๆบิดสะโพกให้เป็นครับ ดาวนภายังตะลิติดชึ่งหลังติดเชือกอยู่เอา นี่ครับกรรมการบอกอย่าหนีนะอย่าหนีนะ ถอยได้ก็ต้องโต้ด้วยนะครับออกแรงๆครับ วัดไปเลยครับสามยก ทำมวยไทยให้เป็นกีฬาครับช่องแปดเอาแล้วครับมาซ้าย ตั้งสับไหม
โอ้ยกแรกก็ออกรสชาติซะแล้วครับคู่นี้ ชมไฮไลท์ครับ นี่ครับแข้งซ้ายวางของดาวนภา
โอ้โหนี่ครับมุมนี้สวยงามครับเห็นชัดเจนครับ ปัดแล้วค้างไว้จังหวะหนึ่งครับแล้วสะบัดศอกเลยนะครับสวยงามครับ หลุดครับ ไปเยี่ยงเต็มกลางหลังครับมา นี่ครับดูอีกทีครับ ปัดแล้วฟันเลยนะครับ ต้องฝึกฝนครับใจต้องนิ่งครับไม่ครับทักษะการหักศอก
ชมกันต่อครับยกสองครับศึกแห่งศักดิ์ศรีกับเด็ดมวยเดือดครับ ไทยกับตุรกีเหมือนเดิมครับโอ้โห ถูกโปรแกรมมาให้เดินฟาดฟันอย่างเดียวครับเคริมมอคอก เริ่มขยับมากขึ้นเลยครับดาวนภาครับ รอจังหวะสอง แม่โดยเฉพาะศอกนี้ชวัดเฉวียนเวียนไปเวียนมาครับ
ก็ถือว่าถูกต้องแล้วนะครับแก้มวยเดินเข้าหาพุ่งเข้าหาแบบนี้แม่ ดักดีๆครับ ไม่ต้องออกแรงเยอะแล้วครับแม่ นี่ครับลูกแก้ลูกกันของศิลปะแม่ไม้มวยไทย เคริมนี่เดินดีจริงๆครับอาครับต้องเน้นๆหน่อยครับอาวุธ
แม่เหมือนหางคิ้วซ้ายจะมีปริบปริเล็กๆเลยครับเคริมครับ ไม่แปลกแล้วครับศอกของดาวนภานี่แม่ ฟันไปฟันมาเลยครับ แม่เอาเลยครับจะฟันเลยครับดาวนภาโอ้โหเปลี่ยนเป็นยัดไส้
ตั้งงัดตั้งเสียบตั้งงัดตั้งเสียบไปเรื่อยนะครับ อ้าวแตกจริงๆด้วยครับมาแล้วครับ หางคิ้วสองเคริมด้านซ้ายเลือดไหลแล้ว
โอ้โหวงในสู้ดีจริงๆครับนักมวยตุรกีรายนี้ ไม่มียอมง่ายๆครับแม่ดาวนภาหันไปมองพี่เลี้ยงครับ
เหมือนจะสั่งให้เดินบี้เลยนะครับทีมงานของสสต้อยแปดริ้ว
โอ้โหแข้งขวาดีครับเคริม แม่ไปยั้งครับโดนแข้งขวาคืนเลย
โอ้ยยัดกับแต่ละดอก
แม่จะดึงศอกกลับครับเคริม ทีมงานก็โบกให้เดินเลยครับทีมงานสสต้อยแปดริ้ว โอ้โหดูครับขยับหลอกออกแข้งซ้าย
แม่ยืนมวยเนี่ยยืนแบบขาแคบๆนะครับดาวนภา
แหมเคริมก็ไม่เหนื่อยที่จะไล่เลยครับยินดีเลยครับ ดาวนภานี่รอจังหวะสองอย่างเดียวครับ โอ้โห นี่นะครับคืนแต่ละทีครับเข่ายัดไส้
น่าจะไปหมุนครับองศาระยะมันไม่ได้ครับ
โอ้โหหมัดขวาครับเต็มๆ แม่แต่ว่าวันนี้เตรียมมาสู้วงในโดยเฉพาะเลยครับดาวนภา กรรมการเตือนครับต้องเดินครับ
นี่แหละครับนี่แหละครับสังเวียนนี้นะครับ
โอ้โหนี่ขนาดไม่เดินนะครับยังแตกเละเทะเลยครับ ทั้งเลือดกำเดาแล้วก็บาดแผล ไปดูภาพช้าครับ นี่เข่ายัดไส้นะครับโอ้โหแทงดีแทงเจ็บครับ
งัดศอกซ้ายครับครึ่งปากครึ่งจมูกนี่ครับ ตั้งขึ้นหนึ่งร้อยแปดสิบองศาแล้วก็ทุ้งกดลงมาครับ สลับขาเตะครับดาวนภา และตั้งกำแพงเอาไว้ ศอกงัดครับจะดึงศอกกลับครับแม่แต่ว่าไม่ได้ครับ จังหวะองศามันไม่ได้ครับไม่ครับตั้งแล้วกดลงไปสวยงามครับ
ยกสุดท้ายครับ
พี่เลี้ยงเมื่อสักครู่ด้านนอกนั้นชัยสอสอต้อยแปดริ้วครับเป็นรุ่นพี่ของดาวนภานะครับ
ศึกแห่งศักดิ์ศรี
อ่าครับมาเป็นพี่เลี้ยงครับวันนี้ โอ้โหเดินแล้วครับเดินแล้วครับนี่ครับ เหมือนเจ้าชัยนั้นไปกระตุ้นแล้วบอกสังเวียนที่ต้องเดินครับไม่เดินไม่ได้ครับ นี่ครับเดินเพื่อเปิดเกมให้มันสนุกมากขึ้นครับ ทำมวยไทยให้เป็นกีฬามาเดินแล้วเดินแล้วบี้แล้วแม่เคริมก็ใส่เกียร์หน้าเหมือนกันนะครับเคริม
ดูกันที่วงในนะครับ เข้ามาวงในตี แม่เคริมก็สู้ครับ ดาวนภาก็ตี ไม่มีใครยอมใครกันจริงๆครับคู่นี้ เดินได้นิดเดียวครับถอยอีกแล้วครับเคริมควบเข้าใส่ มัดมาตีโอ้โหนี่ครับ ตีกันกลางเวทีครับเอาเห็นเห็นครับวัดกันที่ความแข็งแกร่ง แม่พยายามจะหนีนะครับแต่ว่าเคริมนี่รัดแน่นจริงๆ
นี่ครับพอวางกฎกติกาน้องๆนักมวยหัวหน้าคณะก็เข้าใจทำได้ครับพี่เลี้ยงก็ทำได้ครับ กลายเป็นเรื่องสนุกเลยครับ อ่าครับอยู่ในกฎอยู่ในกติกายังไงก็ ก็ชัดเจนอยู่แล้วนะครับ สังคมมวยสังคมกีฬามันก็น่าอยู่ครับตีไปตีไปตีไปเออ
แม่มาเป็นวงในแล้วครับ ก็ดูแล้วใช้แรงเยอะด้วยกันทั้งคู่ครับ โอ้โหเข้ามาเจอแข้งซ้าย แต่ว่าเคริมไม่สนใจครับพยายามรัดตี
อืมเอาครับ สงครามเข่าครับ
โอ้โหไม่ทราบว่าทองไส้ยังอยู่ดีกันหรือเปล่าครับ เหวี่ยงหมัดขวาไม่โดนครับถึงตัวรัดอีกแล้วครับ หนักไปทางวงในเลยครับยกนี้ ทางด้านของดาวนภาก็อาศัยประสบการณ์เลยครับ นี่ครับ ลูกจุกจิกลูกกวนใจครับ
มาปีเร่งกองวัวแล้วครับไล่อย่างเดียวครับเคริมโอ้ยวิ่งเข้าไปเจอแข้งอีก
โอ้โหต้องถามใจกรรมการแล้วครับชอบแบบไหนครับ ลูกขยันนี่แน่นอนครับเคริมมอคอกครับ ลูกนางนวงจะแจ้งอยู่ที่ทางด้านของดาวนภาครับแบบนี้ครับ โชคดีที่แผลแตกนี่เลือดไม่ไหลเยอะนะครับกระโดดเข่าลอยเข้าไป เดินเข้ามาหาครับโอ้โหเดินตลอดจริงๆครับเคริม
แม่ พลังมาจริงๆครับ นักชกจากตุรกีรายนี้
หมดยกสุดท้ายครับ ต่างคนต่างมั่นใจเลยครับ เคริมก็เชื่อว่าเขาเดินตลอดนะครับ ในขณะที่ดาวนภาก็บอกว่าของผมก็เข้าเป้า
อ่ะแน่นอนครับคนหนึ่งรุกคนหนึ่งก็ต้องรับแล้วครับรับแล้วก็ยังโต้งามๆครับ ดูภาพช้าครับจังหวะเสียบใน ฟันเข้าไปครับด้วยศอก ไม่ครับตั้งแล้วยัดขึ้นไปครับ จักเข้าไปครับโอ้โหแต่ละดอก
นี่ครับโอ้โหเข้าไปนี่ ได้จังหวะแข้งขวาของดาวนภาพอดีครับลูกนี้ก็โดดเข่าลอยครับ
เอาละครับขอเสียงปรบมือให้กับคู่ชกคู่ที่สองครับโอ้โห สุดมันเหลือเกินนะครับต้องบอกว่าดุเดือดเข้มข้นนะครับ และคะแนนออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับต้องบอกว่าสูสีเหลือเกินนะครับกรรมการท่านแรกนะครับธวัชชัยทองฤทธิ์ครับ ให้คะแนน ยี่สิบเก้าต่อ ยี่สิบแปด มุมแดงชนะครับ
เสียงแรกครับให้กับดาวนภาครับ
กรรมการท่านที่สองครับรัชกรดาราพันธ์ ให้คะแนน ยี่สิบแปดต่อ ยี่สิบเก้า มุมน้ำเงินชนะครับ
อ่าแล้วครับเสียงที่สองเป็นเคริมมอคอกครับ
และกรรมการท่านที่สามครับ
อยู่ที่เสียงสุดท้าย
สราวุธพรหมกงครับ ให้คะแนน มุมแดง ยี่สิบเก้า และมุมน้ำเงิน ยี่สิบเก้า เสมอกันครับ
เอาออกเสมอครับ
และตามกฎกติกาของเรานะครับ
โอ้ถ้าเป็นมวยรอบนี้ต้องหาผู้ชนะครับต้องต่ออีกหนึ่งยก
ต้องมีต่อกันในช่วง ยกที่สี่นั่นเองนะครับ
อ่ะเหนื่อยกันอีกสามนาทีครับ
เนื่องจากว่าเป็นมวยรอบนะครับแฟนๆครับ ก็ต้องสู้กันอีกยกหนึ่งครับอ้าวครับ วัดกันยกนี้แหละครับ สามยกหาผู้ชนะไม่ได้ในการแข่งขันมวยรอบก็ต้องต่อหนึ่งยกครับยกพิเศษ ยกนี้ต้องหาตัวชนะให้ได้แล้วนะครับอ้าวครับดูครับ
โอ้โหมาเดินหน้าเลยครับยกนี้สำหรับดาวนภาครับ ต้องเอาให้ขาดนะครับ มัวไปถอยปูเลงปูเลงนี่ทางด้านของเคริมอคอกนี่ออกอาวุธผิดถูกนี่แม่บางทีมันก็เข้าตาเลยครับ นี่ครับจับมาตีใน อือหือ เข้ามาครับ แม่ส่วนมากจะมา อัดวงในนะครับเคริมครับแต่ว่าก็เจอแข้งเจอศอกของดาวนภาก่อนมาตลอดครับ
เอาครับต่างคนต่างเดินนะครับเอาครับต่างคนต่างออกอาวุธใส่กันครับ
โอ้แรงดีจริงๆครับนักมวยจากตุรกีครับเดินชนตลอด
อืมอย่างว่าครับ รายการนี้เรียนย้ำว่าเป็นการชั่งน้ำหนักล่วงหน้าหนึ่งวันนะครับ โครงสร้างใยกล้ามเนื้อสรีระ ลูกกระหายในชัยชนะนี่แม่ อยู่ในตัวของชาวต่างชาติครับแต่ว่าไทยนั้นพูดง่ายๆได้กระดูกแล้วครับ ได้ประสบการณ์ครับ นี่ครับแต่ว่าพละกำลังของเคริมครับ แรงไม่ตกครับเอาครับต้องออกให้ชัดครับทางด้านของดาวนภา
โอ้ฟิตไปเกิน สองร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆครับเคริมมอคอก หมดแรงเมื่อไหร่นี่ยุ่งเลยครับดาวนภา โอ้โหแข้งขวาอัดเต็มๆครับคืนทันทีเหมือนกัน ได้จังหวะครับกอดไว้ก่อน แม่ถือว่าต้นยกนี้ก็เร่งเยอะเลยครับสำหรับดาวนภาครับ นี่ครับมาหันดักจังหวะสองบ้าง นี่ครับขยับเข้ามา อัดด้วยเข่าครับ แม่ต่อยผิดต่อยถูกนี่แกลุยอยู่ตลอดเลยครับเคริมมอคอก กระหายในชัยชนะแล้วครับ แต่ว่าตอนนี้ยืนข้างเชือกแล้วครับดาวนภา หลุดโดนสิครับแบบนี้
นี่ครับชัดๆเลยครับแบบนี้ครับ
หมดยกที่สี่ครับ
โอ้พลังงานเหลือล้นจริงๆครับตุรกีรายนี้เคริม นี่ครับตั้งศอกเข้าไปโอ้โหสองเม็ดนี้ชัดเจนครับงัดแล้วก็ฟันเข้าไปครับ ดูเพลงเข่าครับ
โอ้โหเข็นแล้วก็คืนด้วยขวาครับจะดึงศอกกลับแต่ว่ามันห่างเหลือเกินครับเคริม นี่ครับอาศัยจังหวะเตะหลุดครับ
เอาละครับและผลคะแนนออกมาแล้วนะครับ กรรมการท่านแรกนะครับ ให้คะแนนครับธวัชชัยทองฤทธิ์ สิบต่อเก้ามุมแดง
เสียงแรกของดาวนภาครับ
ท่านที่สองครับกรรมการสราวุธพรหมคง สิบต่อเก้ามุมน้ำเงิน
โอ้เสียงที่สองเป็นของเคริมครับ
ท่านสุดท้ายครับ กรรมการท่านที่สามรัชกรดาราพันธ์ สิบต่อเก้ามุมแด
และเป็นดาวนภาสสต้อยแปดริ้วครับเอาชนะได้ในยกพิเศษครับ
ง
โอ้โหเหนื่อยทีเดียวครับวันนี้